สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็ช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum Bnb Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟ ว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ใช่เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับตัวของ Bitcoin วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เปิดตลาดมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่าหลุด ห้าหมื่น มาแล้วก็โอ้โหดีใจด้วยนะครับ แต่หลุด ห้าหมื่น มาแล้วเนี่ยจะไว้ใจเขาได้เลยไหม หรือเบรกขึ้นมาเนี่ยมันมีสัญญาณที่แบบว่าฉันเบรกขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะเบรกหลอกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ในภาพ Time Frame Day เราก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยเราขอหนึ่งอย่างนะครับ อย่างสวยๆเลยนะ ขอให้ปิดแท่งเหนือ ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับ ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ภาพ Time Frame Day เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสีเขียวเข้มแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้จะขึ้นจริงขึ้นจริงหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นไปจริงๆเนี่ยแนวต้านถัดไปก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญสำหรับภาพ Time Frame Day ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงาม เก็บสะสมพลังมานะครับ เก็บสะสมพลังมากี่วัน อ่ะ จริงๆเก็บประมาณ สอง อาทิตย์ใช่ไหม เก็บพลังงานมา สอง อาทิตย์ เก็บเรียบร้อยปุ๊บเลือกทาง ขึ้นนะครับ เลือกทางเบรกกรอบไซด์เวย์ขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ว่าผมเจออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ตัวของในภาพสี่ชั่วโมงเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยไอ้ที่มันขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมัน breakout เลยนะครับ นี่มัน breakout หรือไต่ขอบบนตัวของเส้นกลาง Bollinger Band เลย เป็นอาการที่บอกว่าเนี่ยอุ้ยช่วงนี้แบบเขาเรียกว่าเรียกอะไรนะเออเบรกแตกใช่ไหม <laughs> บิตคอยเบรกแตกนะครับ ขึ้นไปแรงมากๆเลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าผมมาคิดว่าการที่เขากระชากขึ้นไปแรงๆแบบเนี้ยอาจจะเป็นแค่แบบเหมือนอาชะเหมือนอารมณ์แบบว่าเนี่ยวันนี้ฉันกำลังขึ้นแล้วนะ เรียกแขกเอาทุกคนบิตคอยกำลังขึ้นแล้วครับ เป็นแทงเรียกเมาหรือเปล่านะ ก็ถ้าตามพฤติกรรมของการที่เรามักจะเห็นคือเวลาเขาขึ้นแรงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องไม่ออกข้างก็เดี๋ยวจะมีการย่อลงมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะปรับสมดุลเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบมันขึ้นแรงไปแล้วนะครับ น้ำมันหมดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องอาจจะมีการย่อเล็กน้อยไหมนะครับ ถ้าเกิดเลือกทางที่จะย่อหรือไซด์เวย์เนี่ยมันย่อมาถึงตรงไหนแล้วถือว่ายังโอเคอยู่ล่ะ ก็คือภาพของ Bitcoin เนี่ยแนวต้านในอดีตของเขาใช่ไหมครับ คือ ห้าหมื่นห้าร้อย เหรียญ ดังนั้น แนวต้านที่เราจะมองกันเนี่ยก็คือตรงนี้แหละย่อลงมา ไหมแล้วไม่หลุด ห้าหมื่นห้าร้อย เหรียญแล้วมีโอกาสไปต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin เราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าเนี่ยหลังจากที่มันหูขึ้นไปแรงมากๆเลยนะครับ ในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มมีอาการแผ่วออกข้างหรือมีการย่อแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะ ก็ถ้าเกิดมันย่อลงมาตรงที่ ห้าหมื่นห้าร้อย แล้วไม่หลุด ผมมองว่านี่แหละอาจจะเป็นการ confirm แบบนี้เบรก ย่อเด้งเพื่อที่จะไปต่อทดสอบแนวต้าน ห้าหมื่นสี่ร้อย เหรียญนะครับ แต่ถ้าหลุด ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับ เรายังมีกรอบ sideway เดิม กรอบ sideway เดิมบริเวณนี้นะครับ ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เป็นอีกแนวรับหนึ่งสำหรับตัวของ Bitcoin นะ ก็หลังจากที่เมื่อวานน่ะเราดูกันนะครับ โอ้โห sideway เก็บสะสมพลังน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ ช่วง Bitcoin sideway altcoin ก็วิ่งกันกระจุยเลยนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็เริ่มกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่า Bitcoin จะย่อลงมาแล้วจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อไหม ลงมาที่แนวรับไหนก็ต้องมารอดูนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ Bitcoin เนี่ย เล่นรอบระยะสั้นเนี่ยก็รอเขาย่อสวยๆก่อนนะครับ หน้าที่เรามีอยู่สองอย่างนะ เป็นนักเทรด คือมีสำคัญอย่างแรกคือรอครับ รอจุดเข้าที่เราได้เปรียบ อย่างที่สองคืออดทนครับ รอเก็บกำไรในจุดที่เราวางแผนไว้ หรือรอครับ รอจุดที่อาจถ้ามันผิดทางฉันรอให้มาถึงจุดเนี้ย ฉันจะตัดขาดทุนยอมแพ้รักษาชีวิตฉันไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่สองคือคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปนั่งวางแผนครับ ไม่ต้องมานั่งเดากราฟครับ ไปนั่งวางแผนว่าเฮ้ยไปต่อได้ไหมไง ถ้ามันจะลงย่อลงมาจะรับของตรงไหน อย่างนี้หน้าที่ของเรามีแค่รอกับไปนั่งวางแผนนะครับ อ่ะ บิตคอยน์จบไปแล้วมาดูตัวของ Ethereum นะครับ ก็ช่วงนี้มาแรงมากๆเลย หลังจากที่เก็บสะสมพลังพักตัวไปใช่ไหม ก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ที่เนี้ย หลังจากที่เขาขึ้นมาจาก เปิดภาพ day ดีกว่าเห็นชัดดี ภาพ day สะสมมา ยี่สิบ กว่าวันใช่ไหม แล้วก็กระชากขึ้นมาปั้งนะครับ ก็ไปชนกับแนว สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ เก็บสะสมพลังตัวนี้มาแสนนานแล้วฉันขอปล่อยหน่อยนะครับ ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามาดูในภาพสี่ชั่วโมงสังเกตเห็นอะไรไหม เมื่อวานเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าเฮ้ย มันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นมาแล้ว มันเริ่มเป็นไงครับ เริ่มที่จะย่อลงไปปรับสมดุลเข้าสู่เส้นกลาง Bollinger Band แบบนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูว่า เขา sideway เราจะเลือกทางไปทางไหนนะครับ ตอนเนี้ย ปรับสมดุลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รอเลือกทางนะว่าเขาจะขับขึ้นข้างบนหรือขับลงข้างล่าง สำหรับตัวของ Ethereum นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะ ถ้าเกิดมันจะย่อลงมาผมก็ค่อนข้างที่จะไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาแรงมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูในรายละเอียดในภาพหนึ่งชั่วโมงก็สังเกตเห็นแล้ว โอ้โห ฉันขึ้นมาแรงเนี่ย ฉันก็เก็บสะสมพลังเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะสะสมพลังไปทางไหนนะครับ ก็ถ้ามันเลือกทางไปด้านบนก็มีแนวต้านอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ เหรียญโดยประมาณสำหรับตัวของ Ethereum นะ แต่ถ้าเกิดจะย่อลงมาแล้วแนวรับของเขาก็นี่ไง สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญสำหรับตัวของ Ethereum ก็ต้องดูกันว่าเฮ้ย sideway วันนี้อาจจะไม่ได้เลือกทางด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะเป็นแค่ฉันเก็บขอเก็บสะสมพลังต่ออีกสักวันหนึ่งอ่าแล้วไออนาคตไม่รู้ว่าไหนแหละ เดี๋ยวฉันก็จะต้องเลือกทางอยู่ดีนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเลือกทางนานเหมือนเหมือนในอดีตนะครับ เพราะโหไอ้ตรงนี้มัน ยี่สิบเอ็ด วันอ่ะ มันมันขึ้นมาแบบหืมวัวตายควายล้มนะครับ โฟโม่กันสุดๆนะครับ โอ้จิ้มตรงไหนก็ได้กำไรนะครับตรงนี้แต่ผมว่าเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งขึ้นมาแค่นี้เองนะครับเหมือนแบบ อ่าขึ้นได้ไม่ไกลนะครับก็เก็บสะสมพลังกันซะแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ต้องรอถึง ยี่สิบเอ็ด วันหรือเปล่าครับก็ต้องมารอดูการทับตัวของ Ethereum นะตัวต่อมานะครับ บี เอ็น บี ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องยืนราคายืนอยู่เหนือ ห้าร้อย ให้ได้นะครับก็วันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้แท่งเทียนที่กำลังต่อสู้กันอยู่บนแนวรับห้าร้อยเหรียญเนี่ยมันจะยืนอยู่เหนือแนวนี้ไหมนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันโอ้โหมันเบรกขึ้นเบรกลงแล้วสุดท้ายก็เล่นอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะว่า บี เอ็น บี บี เอ็น บี อ่ะจะมีทรงที่พร้อมที่จะไปต่อโดยที่สามารถยืนราคาไม่หลุดห้าร้อยเหรียญได้ไหมถ้าวันนี้นะปิดสวยๆยืนเหนือห้าร้อยได้ก็มีโอกาสที่เร็วๆนี้ บี เอ็น บี น่าจะออกสตาร์ทเพื่อที่จะไปทดสอบแนวต้านห้าร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ ก็ต้องมารอดูกันแต่ถ้าเกิดมันยังลงต่อหลักก็แผนเรายังเหมือนเดิมนะครับก็มองเป็นกรอบ sideway ตรงนี้ sideway จนกว่าถึงเมื่อไหร่ล่ะถึงจะจุดที่เรียกว่า deadline หรือว่าเฮ้ยน่าจะเป็นจุดตัดสินใจที่แบบเอ้ยฉันจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะไปทางไหนก็คือเส้น trend line สีเหลืองตรงนี้นะครับเส้น trend line สีเหลืองตรงนี้ซึ่งเวลาในอดีตเนี่ย บี เอ็น บี เขาย่อลงมาที่เส้นสีเหลืองเนี่ยก็มักจะเด้งขึ้นไปตลอดเลยนะครับก็ต้องมารอดูซิถ้าเป็นกรณีที่ถึงนะครับคือ sideway น่ะเบรกขึ้นเบรกลงหลอกอยู่นั่นแหละ sideway จนบรรจบกับเส้นสีเหลืองจะมีอาการเป็นยังไงจะหลุดเส้น trend line นี้ไหมหรือจะไปต่อนะครับกรณีที่สองคืออ่ะฉันไม่ sideway แล้วนะครับฉันเลือกทางที่จะขึ้นมาเล่นกรอบบนยืนราคาอยู่ในห้าร้อยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าถ้าจะไปต่อโดยที่ทำ high ใหม่เนี่ยก็ต้องเบรกห้าร้อยยี่สิบเหรียญไปให้ได้นะครับตัวภาพของ บี เอ็น บี นะอ่ะ กรอบ sideway ก็สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับอ่ะ Cardano ก็ช่วงนี้ Cardano เนี่ยเหมือนจะอ่อนแรงไปนะครับอ่อนแรงไปก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าผมเนี่ยมอง Cardano เป็นนอกจากที่เป็นทรงยก high ยก low ที่มันหลุดมาแล้วใน กรอบสีส้มเนี่ยก็จะมองเป็นเส้นสีเหลืองตามแผนเมื่อวานนะครับว่าเนี่ยมันก็มองได้ไหมว่าเนี่ยน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับหรือจนกว่านะครับจะสามารถ break trend line ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะ trend line สีแดงตรงนี้ไปได้นะครับที่เขากดราคาอยู่เห็นไหมถ้า Cardano เนี่ยจะทำยังไงก็ตามนะครับถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเส้น trend line มันก็จะย่อลงไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะต้องรอเขามีอาการเบรกย่อเด้งที่เส้น trend line สีแดงหรือถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็รอเบรกที่กรอบ sideway ตรงนี้ที่ราคาสามเหรียญไปก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Cardano ก็ยังพักตัวอยู่นะครับกรอบ sideway ของ Cardano ก็อยู่เป็นสามเหรียญถึง สองจุดเจ็ด นะครับถ้าหลุด สองจุดเจ็ดเนี่ยรับต่อมาคือ สองจุดห้าแปด เหรียญนะครับช่วงนี้ก็ ดูทรงแล้วเนี่ยร้อนแรงสุดก็จะเป็น Ethereum นะครับ แต่ ทุกตัวเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นการเก็บสะสมพลังพักตัวกันไปนะครับ ก็ต้องมารอดูซิว่าไอ้ Bitcoin พี่ใหญ่เราเนี่ยมันจะลากน้องๆเนี่ยลงไปไหมโดยที่ จะหลุด ห้าหมื่นห้าร้อย ไหมนะครับ ถ้าไม่หลุดแล้วไปต่อเนี่ยก็มองว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับสภาพของตัว Bitcoin นะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากฟังวิเคราะห์เหรียญตัวอื่นอยากมาพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยน บทวิเคราะห์กันเนี่ยผมมีไลฟ์นะครับที่หน้าเพจ Facebook นะครับ Crypto Teller ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์สองทุ่มไม่ค่อยตรงก็ เจอกันนะครับในไลฟ์เลยนะมีอะไรก็มาถามตรงนั้นได้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ